เรื่องนี้ไปดูการข้ามสะพานตอนน้ำป่ามาได้อารมณ์มาก
สวัสดีครับ ผมนายวิรพงศ์บุญยำจากจังหวัดเชียงใหม่ มีน้ำป่าไหลหลากในแม่น้ำอย่างแรง กระแสน้ำเชี่ยวมาก มีสะพานข้าม
ตอนการผัดข้าวแบบไร้น้ำมัน
ใส่พริกเผาลงไปก่อนนะคะ
มาน้ำพริกเผา อ้าวกุ้งมาเลยกุ้งมาเลย
แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะ
อืม
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะกุ้งผัดกับพริกเผา พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ ก็ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะเป็นสมุนไพรนะคะเทลงไปเลย
อ่าปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ
ตามด้วยเห็ดสามอย่างค่ะ
เออนี่ผมฝึกแม่บ้านด้วยนะฝึกแม่บ้านให้ทำเป็น เห็นไหมคุณรัชนี
อืม
เห็นไหมว่าไม่ติดกระทะเลยเห็นไหม
เออใช่
นี่นี่เห็นไหม
กุ้งยังอยู่ในสภาพสวยงามอยู่เลยเออนี่มันกระจายความร้อนได้เร็วดีจริงๆนะคะ
นี่ อ้าวแน่นอน
ใช้ไฟนิดเดียวเอง เนี่ยเขาบอกว่าเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึงแปดชั้นเลย
อืม
อืมเอาเอาข้าวลงได้แล้ว
อ้าวโอ้โหฟังคุณพูดซะเพลินเลย
เออ
แม่ ปกติเวลาคุณรัชนีท่านผู้ชมนะไปสั่งข้าวผัดทั่วไปนะน้ำมันนี่จะเยิ้มเลยนะ
อื ม
แล้วก็บางทีนะก็จะมีไอ้ไอ้ข้าวที่ไม่ไหม้อ่ะติดตามกระทะเต็มเลยของเรานี่ไม่มีนะ
เออไม่อันตรายนะไม่มีสารก่อมะเร็งด้วย
นี่เห็นไหม อ่า พร้อมเสิร์ฟปั๊บเห็นไหม
แล้วก็แต่งหน้าด้วยกุ้งใช่ไหมคะ
เออ อ้าวแล้วเราก็โปะด้วยไข่ดาวงามๆแบบนี้
ไข่ดาวไร้น้ำมันด้วยนะคะ เรียบร้อยเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งเห็นไหมคะอร่อยแน่นอนหรือเปล่าต้องชิม อืม
เอาเลยไม่มีน้ำมันคุณชิมได้ตามสบายสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับทานข้าวผัดแบบนี้ไม่ต้องห่วง
อืม ยังได้รสชาติต้มยำเต็มๆและก็ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่มีน้ำมันไม่มีเขม่าติดกระทะด้วย
อร่อยไหม อืม ถูกต้อง
หุยอยากได้เมนูสุขภาพแบบนี้ต้องมีโคเรคิงไว้ในบ้านสักหนึ่งใบแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยแฟนรายการเราวันนี้พิเศษสุดๆพิเศษสุดๆ
ปกติ โคเรคิงรุ่น Diamond Series เนี่ยนะคะใบหนึ่งเขาขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทพิเศษยังไง
พิเศษวันนี้นะครับสามสิบสายแรกโทรศัพท์เข้ามานะฮะลดเหลือ สามพันเก้าร้อย บาทแล้วถ้าโทรมาภายในห้านาทีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรี
โอ้
แล้วก็นี่รับตะหลิวนี่ไปอีกนะฮะมูลค่าเก้าร้อยบาท
เป็นตะหลิวซิลิโคนทนความร้อนด้วยนะคะโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 นะคะและ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หกค่ะ
อืมพอทำอาหารเสร็จเรียบร้อยถ้าคุณจะทำความสะอาดนะคุณรัชนี
ก็ต้องเอาไปล้างน้ำ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปวุ่นวายล้างน้ำอะไรนี่คุณใช้ ทิชชู่ชุบน้ำหมาดๆนิดหน่อย
อืม
เช็ดทำความสะอาดง่ายมาก
เช็ดแค่นี้จะพอเหรอ
พอสิแค่นี้ก็พอเรียบร้อยเพราะว่ากระทะใบนี้เนี่ยมันปลอดภัยด้วยไทเทเนียม coating
อืม
ป้องกันการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ถึงสิบเท่า
อุ้ยถ้าอย่างนั้นต้องรีบโทรมาแล้วล่ะค่ะที่ศูนย์
เอ อ
สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะได้เมนูสุขภาพไปแล้วอย่าลืมไปทำทานที่บ้านกันนะคะเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัวค่ะ
ครับ เอาละครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พานเจอกระแสน้ำแรงๆน้ำก็ซัดสะพานขาดไปต่อหน้าต่อตาโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
อย่าตกใจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสดีใจเลยได้สะพานใหม่แน่
ขอขอบคุณ คุณวีระวงศ์บุญยัง จังหวัดเชียงใหม่ เรื่อง